ต่อไปเป็น Knight นะครับอ่ะเดี๋ยวรีเว็บแป๊บ มีใครรอ Knight อยู่หรือเปล่า แต่ Knight นี่จะแบ่งเป็นสองสายนะครับ แบ่งแบ่งเป็นสองสายนะ Knight เนี่ย แต่ Knight Bow ผมไม่ยังไม่แนะนำให้เล่นนะครับที่ผมพูดเมื่อช่วงต้นต้นคลิปนะว่าต้นต้นต้นไลฟ์อะว่า Knight Bow เนี่ย มันจะเป็นอาชีพที่ฟาร์มขยะได้ดีที่สุดนะครับ แต่ว่ามีข้อแม้หลายอย่าง อย่างแรกเลยคือ Knight Bow นะครับ Knight Bow ต้องมีกร เอส พี ก่อนอย่างแรกนะครับแมกมามันยังไม่มีนะครับเพราะงั้นเนี่ยกร เอส พี ไม่มี เพราะงั้น Knight Bow ไม่ เอส พี ไม่กดโบไม่กี่ที เอส พี ไม่หมดแล้วนะครับเพราะเนี่ยผมมองว่า Knight Bow เนี่ยจะมีปัญหามีปัญหาเรื่อง เอส พี ถ้าไม่ไม่มีกร เอส พี นะครับ แล้วก็อย่างที่สองก็คือ มันไม่มี map มันไม่มี map อ่า เขาเรียกอะไรอ่ะ มี map ให้โบนะครับ เพราะว่าคนเล่นเยอะด้วยช่วงเซิร์ฟเปิดใช่ไหมครับ แล้ว map ให้โบก็ยังไม่มีแม็กมาก็ยังไม่มีการ์ดเฮมก็ยังไม่มีนะครับไอ้การ์ดเฮม เอฟ สอง ก็ยังไม่มีใช่ไหมมีโบที่ไหนได้อีก map ที่มอนเยอะๆอ่ะมันยังไม่มีนะ เพราะงั้น Knight Bow ช่วงแรกผมยังไม่แนะนำให้เล่นนะ เพราะว่า มันไม่มีมอนให้โบจริงๆอ่ะนะ ยอมรับจริง แต่ว่าถ้าเวลไว้ก่อนก็ได้อยู่ เวลไว้รอ patch พอได้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะพูด Knight สองสายแล้วกันนะเอาทีละสายนะ เอาเป็นสายต้นเกมก่อน สำหรับ patch ตอนนี้เนี่ย Gravity ตอนนี้ที่จะเปิดนะครับสำหรับเซิร์ฟคลาสสิกที่จะเปิดเนี่ย ผมมองว่า Knight เนี่ย ควรจะเล่นเป็นสายคิสายตีอ่ะสายตีเร็วๆอ่ะนะครับสายเขาเรียกว่าอะไรอ่ะสายสับเออ Knight สายสับ Knight สายสับนะครับ Knight สายสับอัพอ่ะเดี๋ยวก่อนอัพ status เอาใส่ของก่อนนะครับ Knight สายสับก็คล้ายๆ Blacksmith นะครับก็คือใส่เป็น ดาบสองมือนะครับ ดาบสองมือเป็น two hand sword นะครับน่าจะดีสุดแล้วเนาะ two hand two hand sword two hand sword อ่ะ แล้วก็เป็น very very นะครับ very very ธาตุอ่า very very ธาตุนะครับ แล้วก็ใส่เป็นหมวก ก็คือต้องหมวกงูอ่ะ ถ้าให้โหดอ่ะ ก็อย่างที่ก็เหมือนเดิมอ่ะนะครับ แต่หมวกงูอย่าไปครึ่งคิดถึงมัน มันมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะ หมวกไก่ก็ใส่ไม่คุ้มนะ โอกาสติดไม่น้อยเกิน หมวกไก่มันเอาไว้ให้แอดใส่คนเดียวนะครับอย่าลืม เพราะเนี่ยหมวกเนี่ย ก็คงต้องไปใส่หมวกโคเบต้านั่นแหละนะครับ แล้วการ์ดก็ดูอีกทีว่า AGI ขาดก็ใส่ Nightmare อะไรเงี้ยนะครับ ดูอีกที นะ แล้วอันนี้ก็คงต้องใส่โลโบแหละ ถ้ามันมานะ ถ้าไม่มีโลโบก็ไม่ต้องใส่นะ ปล่อยว่างไว้แหละ ใส่อะไรไปก็ไม่มีประโยชน์นะ แล้วก็เสื้อผ้าก็เหมือนเดิมนะครับ เสื้อกล้ามเกงในนะ เพื่อนแท้เพื่อนรัก แต่มันจะเสื้อเปิดยังไม่มีนะ เสื้อเปิดมันยังไม่มีนะ เพราะพาสน่ายังไม่มีนะ เกงในมี เกงในมีแต่เสื้อกล้ามยังไม่มี แต่ว่ามันก็คงมาไม่นานหรอกครับ น่าจะอัพ patch แป๊บเดียวน่าจะมีแล้วแหละไอ้เสื้อกล้ามเกงในเนี่ยงั้นผมก็ตีว่ามันมีแล้วกันนะ ก็อัพ status ไว้เผื่อเลย เพราะมันจะมาเร็วมากไอ้เสื้อกล้ามเกงในเนี่ย มันจะมาภายในไม่น่าจะเซิร์ฟเปิดไม่ถึงเดือนก็น่าจะมาแหละนะ แล้วก็เป็นรองเท้า รองเท้าก็ใส่เหมือนเดิมนะ จริงใส่แค่เหมือนเดิมทั้งหมดเลยนะ ใส่เป็น การ์ดอะไร ไอดีการ์ดอ๋อ อ่า ใส่เป็นเหมือนเดิมรองเท้าแดงนะครับ รองเท้าแดง female นะรองเท้าแดง female female ที่ปักอ่าแมงสาบ เหมือนเดิมนะครับแต่ Knight เนี่ยประดับ Knight แม่งห่วยนะครับประดับ Knight แม่งห่วยเพราะงั้นอย่าไปใส่นะประดับ Knight แม่งโคตรกากเลย กากที่สุดในประดับทุกอย่างแล้วนะครับ เดี๋ยวคุณดูประดับมันดิทำได้ได้เดี๋ยวดูไปนึง อ่าประดับ Knight โอเคใช่ไหมโอเค ไม่ใช่ Knight สิต้อง Swordman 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 นี่ประดับ Knight แม่งบวก VIT หนึ่ง Def สองอะแม่งโคตรห่วยเลยอย่าอย่าอย่าซื้อมาใช่นะ โคตรเสียดายตังค์เลยนะแล้วซื้อมาขายไม่ออกนะบอกไว้ก่อนนะเตือนแล้วนะ เตือนแล้วนะอย่าซื้อมาชนะ แม่งห่วยจัดนะอย่าซื้อมานะ Def สองนี่โคตรกากเลยนะ มันไม่ใช่เซิร์ฟคลาสสิกนะที่จะไม่ไม่เออไอ้นี่ก็เซิร์ฟคลาสสิกนี่หว่า มันไม่ใช่เซิร์ฟเขาเรียกอะไรมันไม่ใช่เซิร์ฟคลาสสิกแบบสมัยโบราณนะที่ Def สองจะลดลด damage ได้สองเปอร์เซ็นต์นะ Def สองนี่แม่ง Def ลดอะไรไม่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเพราะว่าเซิร์ฟนี้เนี่ยมันเป็น renewal มันลดเป็นเปอร์เซ็นต์แบบนี้นะครับเนี่ย Def สามสิบหกเนี่ยแต่สมมุติว่าถอดเนี่ย เนี่ยถึกขึ้นใส่แล้วถึกขึ้น ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ เพราะงั้นอย่าหาใส่นะ เพราะฉะนั้น Knight จะใส่อะไรดีนะ Knight ก็คงต้องใส่เป็น บุตรนั่นแหละนะถ้าเป็นสายสายตีเนี่ยก็คงไม่พ้นบุตรรูไม่แพงด้วยนะบุตรรูถูกนะเพราะว่ามัน drop จากไอโนเลียนที่คนไปฟาร์มเวลอยู่กันอยู่แล้วแล้วก็เดี๋ยวในอนาคตมีแมกมาอีก บุตรรูที่ drop กันที่เกิดเอ๊ะเอ๊ะแมกมา drop บุตรรูไหมเอ๊ะแมกมามัน drop โรซารี่รูดีกว่าใส่โรซารี่ก็ได้นะแล้วแต่แต่ว่าใส่บุตรรูนี่น่าไม่แพงหรอกบุตรรูไม่แพงเชื่อผม บุตรรูมันจะไม่ค่อยแพงผมว่าบุตรธรรมดาจะแพงกว่าด้วยซ้ำนะอันนี้ผมพูดถึง end game เลยแล้วกันนะเก้าสิบเลยเป็นบุตรรูเลยบุตรรูการ์ดคูคีแล้วนะ การ์ดเป็นการ์ดคูคี คีใส่ของเหมือนกันอะคล้ายๆเหมือนกับ blacksmith อะ คูคีคูคีคูคี อ่ะ แล้วก็ไปกด buff ให้พร้อมนะ ถอด mastery อ่ะ up เป็นดาบสองมือนะแต่ up ไปด้วยก็ได้นะตอนที่เราเล่นเป็นเป็นเป็นนักดาบก็ up ไปด้วยก็ได้ไม่มีอะไร up ก็ up up ไป แต่ว่ามันไม่ค่อยได้ใช้นะดาบมือเดียวผมว่าไม่ได้ใช้หรอกเพราะว่าใช้แต่ดาบสองมือนะโดยส่วนใหญ่ แล้วก็ two hand quicken นะเปิดนะครับแล้วก็ขี่เปโกะ แนะนำว่าให้ขี่นะอย่าหาทำไม่ขี่นะมันเดินช้านะขี่เถอะ แต่บางคนอาจจะอยากเท่ก็แล้วแต่นะไม่ขี่ก็ได้นะแล้วแต่เลยไม่มีผลอะไรเท่าไหร่นะเพราะว่าขี่เปโกะเนี่ยไอ้ที่ว่ามันทำให้ใส่การ์ด deck อ่ะเหมือนเลยโอกาสผมที่ขี่เปโกะแล้วมันได้การ์ด deck หนึ่งใบอ่ะมันคือต้องต้องถือหอกนะครับแต่ถ้าไม่ถือหอกเนี่ย ไม่ถือหอกก็เอาเลย จะจะจะขี่ไม่ขี่เอาที่สบายใจเลยนะครับ แล้วก็ถือว่ามี เอ บี นะถือว่าทุกคนมีพีทส่วนตัวของตัวเองนะครับแนะนำให้มีนะครับ แล้วก็กดยาแดงนะครับ ยาแดง พรุ่งนี้เปิดมาพี่โกเล่นเซิร์ฟอะไรนะครับเล่นเซิร์ฟคนเยอะอะเซิร์ฟอะไรนะบาโฟใช่ไหม แล้วค่อย re stat เอาใช่ไหมล่ะ ไม่รู้ re stat จะมีหรือเปล่านะเดี๋ยวดูอีกทีนะแต่ผมมองว่าถ้าช่วงต้นเซิร์ฟคนเล่นเซิร์ฟคนเล่นแบบนี้นะเพราะโบมัน โบมันไม่มีที่ให้โบนะมันไม่มีไม่มีมอนให้โบนะ เดี๋ยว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 พูดให้เดี๋ยวพูดเดี๋ยวเรื่องสายโบให้ทีนึงแต่นี่ขอขอเป็นเรื่องสายสับสายคีก่อนแล้วนะสายนี้เป็นสายที่ น่าจะดีที่สุดในช่วงเปิดเซิร์ฟนะเอาเอาจะเอาเน้นเฉพาะดีที่สุดช่วงเปิดเซิร์ฟก่อนนะ แต่ประมาณนี้นะเป็น buff เอ บี นะครับแล้วก็มีสอง mastery นะแล้วก็มี two hand quicken ขี่ไปโกะให้เรียบร้อยนะครับอ่ะมาอัพ stat กัน Strength ผมก็มองว่าคล้ายๆตัวเดิมมาแหละคล้ายๆ Blacksmith ผมว่าอัพเหมือนกันเลยก็ได้นะแม่งแม่ง Guide กันเดียวเดียวกันเลยนะอัพ AGI เก้าสิบเก้าไปเลย อัพ Dex สัก สี่สิบ Luck สักยี่สิบเดี๋ยวนะดู luck ก่อน อ่ะ luck ยี่สิบสาม นี่นะครับ อัพ Wit สัก เจ็ดสิบสองเหมือนเดิมสิบเอ็ดนะ Wit แค่นี้พอไหน โอ้ร้อยเก้าสิบเลยเหรอ มันเวอร์จัง ผมว่ามันไม่ตรงนะ เอ พี ดี เนี่ยผมว่ามันบวกเยอะไป ผมว่าไม่ใช่ละ อันนี้ไม่ตรงนะชัวร์ผมอันนี้ค่อนข้างชัวร์นะ ว่า เอ พี ดี มันเวอร์มาก เอ พี ดี มันเวอร์มากไม่มีทางที่จะร้อยเก้าสิบง่ายๆแบบนี้นะโดยปกติแล้วนะ ไม่ใช่ว่าแบบอัพ AGI แค่ แค่นี้แล้วจะแล้วจะร้อยร้อยเก้าสิบนะครับ เพราะน่ะเว็บนี้รู้สึกว่าพอพอมันเป็นอะไรที่เป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยค่อนข้างไม่ไม่ตรงนะไอ้ที่พวกไอ้พวกที่ใช้ two hand quicken หรือว่าใช้ไอ้ อะไรนะ เหมือนไอ้ Blacksmith เมื่อกี้ ไอ้ skill เพิ่ม เอ พี ดี ก็ ก็ไม่น่าจะใช้ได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 ้เท่าที่มันมีบอกตรงนี้นะผมว่ามันเวอร์ไป เพราะงั้นเนี่ยแล้วแต่ละกันลองดูแล้วนะว่า เอ พี ดี เท่าไหร่เอาให้ได้มากที่สุดอะแต่ผมมองว่าเก้าสิบเก้ามันก็จะมาร้อยเก้าสิบนะโดยปกติแล้วนะ ก็จะมาร้อยเก้าสิบลองดูแล้วกันว่าอัพได้เท่าไหร่เอาให้ เอ พี ดี มากที่สุดอะให้มันเป๊ะพอดีครับ ข้อเสียของเว็บนี้คือตรงนี้แหละนะเรื่อง เอ พี ดี มันไม่ค่อยตรงนะเสียดาย ได้เรื่องนี้ นะ ลองดูนะว่าอัพเท่าไหร่ถ้ามันอัพแค่เก้าสิบแล้ว เอ พี ดี ตันได้จริงๆนะสมมติมันตันได้จริงก็ไปอัพ Wit เพิ่มอะไรเงี้ยนะ หรืออัพหรือไม่เอาก็ได้เอาอัพ luck เพิ่มก็ได้จะได้ตีติดคี นะ ตีคีเพิ่ม แต่ผมว่ามันไม่มีทางอ่ะไม่มีทางร้อยเก้าสิบได้ง่ายๆนะเป็นไปไม่ได้เลย ผมบอกเลยว่าเป็นไปไม่ได้ เอางั้นเนี่ยผมมองว่านะ เอาแบบนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ เอาแบบนี้ไปก่อน อ่ะเอาเป็น stat แบบนี้ไปก่อน สายสับเนี่ยอัพประมาณนี้ AGI นี่เดี๋ยวค่อยไปละอะไรในฐานที่เข้าใจนะ เราไปลด AGI ไปลดอัพ luck เพิ่มเอานะครับ เอา luck เพิ่มเอาก็ลองดูว่าจะอัพแบบไหนนะอันนี้คือเป็นแค่ Guide คร่าวๆแล้วนะครับสำหรับ Knight สายสับ นะ save แล้วก็ Knight สายโบใช่ไหมอ่ะมีคนเรียกร้อง Knight สายโบนะครับ Knight สายโบก็ อ่าอาวุธเนี่ยปกติ Knight สายโบนะอาวุธคู่ใจของ Knight สายโบนะ ง่ายๆเลยมีสองอย่างนะครับ ไม่สองมัมมี่ถ้าสมมติว่าไปตีวันเดอร์เลอร์ไปตีการ์ดเฮมชั้นสองถ้ามันมาแล้วนะแต่ช่วงแรกยังไม่มานะ อ่าวันเดอร์เลอร์อยู่ไหนวะเนี่ย ไม่ใช่วันเดอร์เลอร์สิมัมมี่ สองมัมมี่นะครับ อ่ะ บวกห้าด้วยอ่ะบวกง่าย บวกห้าสองมัมมี่นะอันเนี้ยเอาไว้ตีที่การ์ดเฮมชั้นสองนะ แล้วถ้าไปตีที่อื่นอ่ะก็หาเป็น ที่ถ้าสมมติว่าเราอยากรี เอช พี แรงๆเนี้ยก็ใส่เป็น ตัวชื่ออะไรนะ ตัว เดบลิก เนี่ยสมมติเราตีตัว demon เนี่ย เราอยากจะรี เอช พี เนี่ยแล้วก็ใส่ไปสอง สองอัน เราจะตีมอนตายปุ๊บเนี่ยจะได้เราจะได้ เอช พี คืนมาอีกสิบ นะ ก็ช่วยได้เหมือนกันนะ แต่มองว่า ไม่ซีเรียสอะนะมันไม่ซีเรียสถ้าสมมติเราใส่กอน เอ พี แล้วมันจะทันนะมันจะพอถ้าใส่กอน เอ พี นะ แต่ถ้าไม่มีกอน เอ พี ก็คงใช้ไอ้พวกการ์ดพวกนี้ช่วยได้นะไอ้พวกการ์ดพวกนี้ แต่เดี๋ยวเรามันก็คืออันเดิมแหละนะมันเหมือนเดิมนะ แล้วก็อัพประมาณสักแต่ลดต้องลด AGI เยอะเลยนะสำหรับสายนี้นะอัพ AGI สักประมาณแค่ สี่สิบห้าสิบก็พอละนะครับเอาแค่พอโบแล้วมันไม่มี delay เยอะอะครับ แล้วก็อัพ VIT เพิ่มเลยนะอัพ VIT แม่งไปนู่นเลยนะผมแนะนำว่าอัพ VIT สัก เก้าสิบเลย เอาให้มันไม่ไม่ติดมึนนะเพราะว่าสายเนี้ยโดนลุมบ่อยมาก เอาให้ไม่ติดมึนเลยนะสำค่อนข้างสำคัญนะเรื่องนี้ อุ้ยพอยติดลบนะถ้าพอยติดลบนี่แสดงว่าเราอัพเกินนะ แต่ควรเอาอะไรลงดี อืม strength ลงก็ได้นะ จริง strength ไม่ต้องอัพเยอะมากก็ได้นะผมว่า แต่จริงๆแล้วควรจะมีสัก base ไปแปดสิบไปดีละ อ่ะเดี๋ยวลองลองลดดูนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ก็โอเคแล้วนะสำหรับ Knight สายโบนะครับ อัพ AGI แค่นี้พอเพราะเราไม่ได้เน้นตีธรรมดาอยู่แล้วนะครับ นี่ที่เหลืออัพ INT ก็ได้ที่เหลือ อ่ะ ประมาณนี้ Knight สายโบนะครับแนะนำว่าอัพ VIT เก้าสิบเลยนะสำคัญมาก VIT เก้าสิบบวกกับสิบเนี่ย point โบนัสที่เราอัพที่เรา job ห้าสิบเนี่ยมันจะได้ VIT สิบนะสำหรับ Knight นะ อัพ VIT เก้าสิบบวกสิบมันจะได้ร้อยพอดี เราจะไม่มีวันติดมึนเลยเราจะไม่ตายนะเพราะถ้า Knight เราติดมึนเมื่อไหร่เนี่ยแตกสูงมีโอกาสแตกสูงมากนะต่อให้ติดมึนแค่ประมาณวิเดียววินาทีเดียวเนี่ยก็มีโอกาสตายได้เพราะเราโดนลุม ถ้าเราไม่ได้โบนเราไม่ได้ง้างดาบเนี่ยเรามีสิทธิ์ตายสูงมาก เพราะงั้นเนี่ยแนะนำให้อัพ VIT เก้าสิบนะอันนี้คือ Knight สายโบนะประมาณนี้นะครับ ส่วนของพวกนี้เนี่ย ของ Knight สายโบนี่ไม่ต้องใส่อะไรเลยก็ได้นะมันไม่ได้ซีเรียสอะ ใส่แค่ muff อะ ใส่แค่ muff เรดิกอะนะครับ อย่างอื่นนี่แล้วแต่เลยนะครับ เสื้อก็ใส่อะไรก็ได้อะนะใส่เป็นโค้ดก็ได้อะใส่เป็นโค้ดอะไรก็ได้แล้วก็ใส่การ์ดกอยพีนะครับ กอยพีมันชื่ออะไรเนี่ย กอดเอพีกอดเอพี เฮ้ยพีมันชื่ออะไรวะ เจอแต่เนี่ย เจอแต่สกายอ่ะ ไอเนี่ยไอนี่มันไม่ใช่นะอันนี้มันกรดู เอช พี นะอันนี้มันกรกรเลือด กรดู เอช พี มันตัวไหนเนี่ย นี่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 เอิร์ธดิเอิร์ธดิลิเตอร์นี่นี่นี่ เมื่อตีแล้วเนี่ยมีโอกาสไม่ใช่มีโอกาสสิเมื่อตีแล้วฆ่ามอนหนึ่งตัวได้ เอช พี คืนสิบ Bowling Bash เนี่ยมันใช้ยี่สิบห้ามั้งถ้าจำไม่ผิด ใช่ไหมน่าใช้ยี่สิบห้าถ้าเราโบเกินสามตัวแล้วถ้าทีเดียวตายเนี่ย เอช พี เราเต็มเลย โบฟรีอ่ะเหมือนเป็นการโบฟรีอ่ะนะครับเพราะเนี่ย สายโบถึงบอกจะต้องรอการ์ดใบนี้ก่อนนะแล้วต่อให้การ์ดใบนี้มาแม่งก็โคตรแพงเลยแต่คอยดูนะช่วงเปิดเซิร์ฟแม่งจะแพงมากแบบแพงบรรลัยนะไม่ใช่ช่วงเปิดเซิร์ฟสิเปิดเซิร์ฟมันยังไม่มีต้องรอให้ map map มันอัปเดตมา ถ้าแม็กมาเข้าเมื่อไหร่นะโหการ์ดใบนี้แม่งแพงจัดนะ มันก็สายโบก็รอให้ patch มันเข้าก่อนนะแนะนำอย่าเพิ่งเล่นนะใจเย็น